ใครคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใครคะ ฮัลโหลฮัลโหล
รายการพี่ดุอย่าได้เชื่อ
ค่ะ
ผีพ่อของขายตอนเช้า
คือแบบว่า
ตอนนี้
ทำไ
วัน
เกมกีฬาเลิกแล้วแล้วเลิกเลิกหรือล่มคะเอาดีๆเลิกหรือล่ม
ม
ล่มด้วยเลิกด้วยนะคะคือตอนนี้นะคะมีพายุ
แย่มาก
พายุเข้าแล้วแบบอดวิ่งอะแกแล้วมัน
พายุพายุชื่อพายุอะไรนะ
แล้วแม่งย้ายไปวันที่สิบเข้าตั้งแต่เมื่อวานอะแกนี่พูดอะไรจากสแตนนะแป๊บเดียวกลับบ้านไม่เชื่อเขาเลย
พายุชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
กูเสียงเปลี่ยนเหรอเมื่อกี้
ชีบาปแก วันนี้ตอนที่แม่งแข่งลีดกับกองเชียร์เย่เพื่อ
แม่ไม่ยอมบอกว่าไม่ให้ใช้ซาวเว้ยไม่อยากด่ามากเลยไม่อยากด่านะ
เนี่ยเออแล้วกูซ้อมมาทำหอกอะไรกูไม่เข้าใจ เออ
ทำไมมึงโหดจังวะ
ปกติเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่ะไม่ชอบพูดจริงๆเป็นคนเงียบๆ
สมมติสมมติอ่ะเขาไม่ได้ถ่ายแล้วแกไม่ได้ถ่ายแล้ว
กูไม่เข้าใจ
เขาไม่ได้ถ่ายแล้ว
คีบาปพูดอะไรต่อวะ เมื่อกี้พูดเรื่องไหนแล้วอ่ะ อะไรอีไอเอาน้ำแข็งลาดข้างหลังน้องอ่ะซ้อมท่านี้ไว้
อันไหน
ท่านี้ ท่านี้แบบว่าเกี่ยวกับในหลวงไงแล้วแบบมันต้องเปิด
อ๋อ
sound แล้วยี่สามมันบอกไม่ให้เปิด sound ไงน้องก็แบบ
อ่ะไม่ได้บอกให้เปิดเหรอ
ทำหอยอะไรทำหอยอะไรไม่ได้เลย เห็นปะมันแบบ the best มากๆวันเนี้ย
อ๋อ
แบบว่า
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
วันเนี้ยเนี่ยให้ดูดิน ตอนแรกอะปกตินะคะ
เออ
แต่พอสามชาขึ้นปุ๊บ
พี่ครับพี่ครับขอกล้องหน่อยครับ
ดินก็เหมือนปลูกป่าชายเลนได้นะคะตอนนี้ พยากรณ์อากาศวันนี้มีฝนครึ้ม มีฝนครึ้มนิดหน่อยอ่าลูกเห็บตกบางเวลา
เออมือ
อ่าตอนนี้เป็นที่ปลูกป่าชายเลนนะคะมีทุกสีมีข้างหน้าสแตนทุกสีเลย รักโลกค่ะโรงเรียน ไม่ซ่อมสักที ไปตีแม่นาคนะคะแม่นาคพระโขนง ไม่อยากจะบอก แต่ว่าห้ามลงนะ สวยแล้ว
อันนี้อันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออก
สวยแล้วไม่งั้นต้องโดนตีแน่ๆเลย คงจะไม่จบม หก ที่นี่
แต่จะจบชีวิตที่นี่แหละ ไม่จบจบชีวิต
เออ คือจะโดนฝังที่เนี่ยแถวๆเนี้ย โอเคค่ะเราไปดูสตาฟสวัสดิการทุกคนนะคะข้างหลัง ตอนนี้นะคะน้ำแข็งเหลือ แล้วก็กำลังแบ่งแบ่งให้ทุกๆคนได้กินทั่วๆกัน
เหมือนกันจะถู เหมือนกันไปถูหลัง
แบ่งไม่ถูหลัง จานอะไร เดี๋ยวรักแร้เปียก รักแร้ ตอนเนี้ยสีเหลืองน้ำแข็งเหลือมากก็เลยเอามาเล่น เอามาถูหลัง จัดว่าเปียก
สักการะไป
ยัดเข้ามาได้ โอเค แม่งยืนแดกมันเลยนะ เขาบอกเลยว่าแม่สีนะคะ ท่านเล่นคนแรกเชื่อเรา นี่อะไรไม่รู้
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
โอ้ย
นี่คือการกินแบบมีสไตล์
ชีวิตไม่โอเค ชีวิตไม่โอเคตั้งแต่โดนถูหลัง ไม่ได้มีก้อนเดียวมีสาม เขาบอกว่าน้ำแข็งเหลือเยอะนะคะที่นี่เล่นกันเพลินเลย ไม่อาบน้ำแล้วตอนนี้ ได้น้ำแข็งอ่ะพายุค่ะพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะมีฝนตกทั่วขนาดกรุงเทพมหานครโรงเรียนนวมินทรา
หิมะก็ตกหิมะก็ตกลมเห็บตก
มีลูกเห็บตกเล็กน้อยนะคะที่โรงเรียน หลังสแตนสีเหลือง
ลูกเห็บ
ตกตามหลังตามเสื้อนะคะ
ไอ้ไอ้ไอ้
เราไม่ควรเล่นนะคะแก
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
การป้องกันคือการบีบคอเสื้อเอาไว้นะคะแต่มันไม่ช่วยอะไรอะแม่งดึงจนแบบเสื้อขาดอะไม่ขาดกูไม่ปล่อยอย่างเงี้ย จบชะคารายการ
สีเราไอ้สัตว์
meeting น้ำแข็ง วันนี้นะครับเราจะมาเล่นไอซ์กันครับ
โอ้ย หลัง จบ โอ้ยไอ้ยัน ไงวะคะ
สวัสดีค่ะพยากรณ์อากาศวันนี้ มีลูกเห็บตกหนักค่ะ คนกลางร่ม และติดคอเสื้อให้มิดชิดค่ะ จบค่ะ
ห้าสาม
มะนาวจำแข่งสองก้อนนี้ได้ปะ
อะไรอ่ะ
กูไปหยิบจากกองนั้นมาได้ปะ มะนาวขอแข่งสองก้อนนี้คืออะไร
เดี๋ยวกูเก็บจากพื้นแล้วมาถูหน้า เร็วปรับเลยเย็น
ฉัน เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยพี่ชาย ช่วยฉันดู มันหล่นไปแล้วเหรอถามว่าใครเริ่มเล่น
อาจารย์
แม่สีเราเลย บอกให้ถูหลัง ถูกันเพลินเลยค่ะเนี่ย
ถูหลังท่านหลอกเลย
ไอ้น้ำแข็งหมดแล้วเหรอ
มึงต้อนรับรีดหน่อย ต้อนรับรีดรีดถึงมา
ต้อนรับรีดหน่อย
รีดถึงมาต้อนรับรีดหน่อยต้อนรับรีด
ต้อนรับรีด
ต้อนรับรีดรีดถึงมา
ไม่มีแล้วว่ะหมดแล้ว
อ้า
ใครวะ ไปหาที่ไหนเยอะแยะเนี่ย กองนั้นหรือเปล่า
มันหล่นแล้วไปเล่นทำไม
เอาเข้า ปิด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 
อุ้ยเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก เออเดี๋ยวจะตายโอ้โห งามเป็นไงใครได้ถังนี้ไปต่อแล้วคนที่อย่าง เป็น
พูดจริงๆกูเย็นขึ้นสมองว่ะ
ภาพกีฬามันๆ
กีฬาใหม่ของโรงเรียนนวมินทร์ค่ะคือกีไม่ได้วิ่งค่ะไม่ได้วิ่งก็เลยมาเล่นไอซ์กัน ไม่ใช่ไอซ์สเก็ตไอซ์ปลา
ไอผ่านเล่นนั่นแหละ
มันด่ากูเป็น
เฮ้ย กระต่าย อ้ายใครเนี่ย อ้าย
ไม่ใช่แมว
เออหนาวแล้วเนี่ย
ฉันหนาว ฉันโดนน้ำแข็งถูหลังเมื่อกี้ แน่ใจว่านั่นเขาเรียกว่าถู ไม่ใช่ยัดลงมาในเสื้อแล้วก็
เราเรงเราเรงนี่
ยัดข้างหลังไม่ใช่ปัญหายัดข้างหน้า ติดเสื้อในเลยอีดอก
นมเย็นเลยทีเดียว
ได้กินนมเย็นกันเลยทีเดียว บ้าจริง เย็นมากเลย นมเย็นไม่ใช่สีชมพู นมเย็นสีน้ำตาล
เอาโอเคไปเลย ต้องรายงานอะไรต่อไหมเนี่ย ไอ้
วันนี้เราก็เล่นไอซ์ได้จบลงไปแล้ว
ถ้าประธานเนี่ย ไอ้แม่สี
ปิดรายการหน่อย
ในรายการบ๊ายบาย